กดจี
ไหวเปล่าไอ้เหี้ยคนละเวทเลยคนละเวทเลยคนละเวทเลย
ดิ อะไรอ่ะ สับ
มาพี่เหมย เราไปอย่าขึ้นรถหน่อยอย่าวิ่งตรงมาเลยวิ่งตรงมาเลยอย่าวิ่งไปร้านหรูอย่า
อย่ามาวนแถวนี้
กูเอาไปแพงมามึงสิบบาทแล้วมึงที่อะไรไอ้ควาย ขึ้นมาสีข้างหลังดันขึ้นมา สีข้างหลังดันขึ้นมา สีข้างหลังดันขึ้นมา อะไรเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยมาเอาเพื่อนหน่อยเว้ย โอ้ยอะไรมึงอยากปิดเหรอมึงอยากปิดเหรอ ก็มันตายแล้วมันส่งเสียงไม่ได้ไอ้โง่ไอ้โง่ ไอ้ควาย มันจะส่งเสียงได้ไงมันตายอ่ะไปหมดแล้วไอ้เหี้ย อ้าวกูตาย
ทำนี้
มีอะไรชาติหมาไอ้ควาย มึงแบบนี้อะไรควาย เฮ้ยบอกบ้าไอ้เหี้ยพูดอะไรไม่ออกบอกบ้าไว้ก่อนนะครับไอ้เหี้ยใจเกเลือนไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยใจเกเลือนมึงจะเงียบทำเหี้ยอะไรครับกูถามโอ้ยต่อเท เอาตายไปตัดตายปะมึงตายไปเหี้ยกูถามเรื่องมึงตอบกูหญิงโง่ ตายตอบ
เฮ้ยปะมูมันอยู่บนรถไอ้อยู่รถดาว
ทำเหี้ยอะไร ทำเหี้ยอะไร
ไอ้โง่ไอ้สัส
ดูโซบี้ดูโซบี้
ตายควาย
ไม่ยังเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่
ตามไม่เลยตามไม่หน่อย
เขาพูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่ยังเกลียว
บ้าเฉยจะแพ้แค่บ้าเฉย
ตายตายควายมึงไม่เกินไอ้ควายไอ้กาไอ้ควาย
แต่กูไม่สนใจใครมองว่าดีแต่โวจะต้องไปแคร์เฮียได้ก็เพราะแท็กนิกกูมากับโปรวงการแม่งน้ำเล่ากูเห็นและเอื้อมละอาเพลงแรปบนเมนซิมก็มีแต่ยัดกับยาปากเก่งหน้า
เอาโง่ไหนเหี้ยโง่ไหนเหี้ยไอ้ควาย
ซีฟ้าประธานแต่พ่น
เหี้ยเสียงมึงหายไปไหนเจอาร์เสียงมึงหายไปไหน
โลปากเป็นโหดขี้กันมั่วเชียบแนะนำให้ไปแก้กูไปเช็คที่ชัวร์นิดสัตว์ปรสิตจะคิดว่าเทียบกับปังสาพวกขี้ตายกูให้ค่าแค่หมัดหมาบีมึงให้ตายก็คงไม่ใช่เรื่องหนักหนาแต่มันคงไม่สนุกถ้าไม่มีใครมาขัดขา
ศพหน่อยกักศพหน่อยกักศพหน่อย
ต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลง
ตายควาย
ไม่ยังเกลียวมึงช่วยเอาใจพวกติดมาด้วยไม่ใช่
มึงเหี้ยอะไร
พูดกันไปทั้งเมืองว่าพวกกูไม่ยังเกลียวต่างกับมึงที่ทำกันเป็นแต่เพลงไม่ยังเกลียวมีแต่เด็กเหี้ยพวกไม่ยังปีไม่ยังเกลียว
มาเล่นมาเล่นมา
มึงเสียงเหี้ยอะไรมึง
เหี้ยอะไรอ่ะเป็นเหี้ยอะไร
ไอ้นี่บ้า
ตายแล้ว เอ้าเอ้าเป็นเหี้ยอะไรเป็นเหี้ยอะไรเหี้ยอะไรควายควายเป็นเหี้ยอะไร
มึงโง่แล้วมึงโง่แล้ว
ตายควาย ตายควาย เอาตายไปสัตว์
ไม่ไรสัตว์ด่าน้องกู
ไม่เป็นไรเป็นไรอ่ะเฮ้ย แล้วกูตายบ้านแล้วกูตายบ้านแล้วกูตายบ้านแล้วกูตาย
เอาตกอีแจมึงดูเพื่อนหน่อย
เฮ้ยกูโดนซ้ำกูโดนซ้ำ
ตายควายตาย ตายควายตายแล้วครับตายปะมึงตายปะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหี้ยอะไรสัตว์ ควาย
โดนดิโดนกูดิโดนกูตัด เฮ้ยเราจะหมดแล้วเขาบอกนี่
เอาสบายเอาสบายถือศพขึ้นรถถือศพขึ้นรถถือศพขึ้นรถ ถือศพขึ้นรถหน่อยถือศพขึ้นรถหน่อย
ตายอีควายอีเปรี้ย ไอ้ควาย
เขาไปขึ้นเขาไปเพื่อนขึ้นเขาไปขึ้นเขาไป
เฮียเอ้ยกูไม่มีล็อกพิกมีใครมีล็อกพิกไม่มาส่ง
ขออภัยในบางลีลานะไอ้กับน้อง
มีมีญาติมานะกูมีญาติมากับตำรวจ
นะ ยิงยิงยิงนะ